และนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราจะมาช้อปปิ้งกันนะคะนั่นก็คือร้าน Somewhere in Paris นั่นเองค่ะ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในปารีสนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ ก็คือข้างในเนี่ยดูแฟชั่นจ๋าๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันข้างในดีกว่านะคะ ว่าจะมีเสื้อผ้าแนวไหนยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อรักค่ะ
รักนะคะ ดูแลร้าน
ค่ะ Somewhere in Paris ค่ะ
Somewhere Somewhere มันอยู่ตรงสักที่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> สักที่หนึ่งนะคะก็คือร้านนี้เนี่ยก็คือขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะก็คือเสื้อผ้าสวยงามข้างหลังนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เสื้อผ้านี่เอ่อนำมาจากไหนบ้างคะเนี่ยดูเยอะมากเลย
ค่ะ เสื้อผ้าของเราจะเป็นเอ่อของนำเข้านะคะ
อืมนำเข้าเลยนะคะ ไม่ได้เอ่อขี้หมูขี้หมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะร้านนี้ก็คือเป็นเสื้อผ้าแนวอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อสูทอะไรประมาณนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นเด่รสใช่ไหมคะ
ใช เดรสสั้นเดรสยาว
คือมีครบเลย
ค่ะ ใช
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาจะเป็นเอ่อเป็นกลุ่มประเภทไหนคะ
่ ก็จะเป็นอ่าพนักงานออฟฟิศ
ออฟฟิศอืม
ค่ะ แล้วก็ อีก อ่าดาราก็มี
มีดาราด้วยโอ้
ใช่
ก็คือเรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นเสื้อผ้าที่ใส่สวยงามแล้วก็ใส่ทำงานได้ดาราใส่ออกงานได้
ใช่แล้วก็ ใช่ออกงานได้อะไรได้
ประมาณนี้นะคะอ๋อมีผ้าพันคอตรงนี้ด้วย
ค่ะ ใช่
นี่เลยนะเดี๋ยวเรามาดู โอ้เยอะมากเลยอ่ะ เยอะมากเลยนะคะอันนี้ก็คือมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันอืม
ค่ะเอาเลทเหมือนกัน
ผ้านิ่มด้วย อ่ะแล้วนอกจากที่จะมีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยแอบเห็นว่าตรงนี้นี่มีโอ้โหอะไรบ้างคะเนี่ย
accessory เราก็จะมีเอ่อพวกต่างหูนะคะ
ค่ะ
นาฬิกาแว่นกำไล แล้วก็เข็มขัด
ค่ะ
แล้วก็กระเป๋าออกงาน
ค่ะ กระเป๋าออกงานกระเป๋าถือ
ค่ะใช
มี่ครบเลยมีครบเลยจริงๆโอ้แล้วคือพวกนี้นี่สินค้าตรงนี้เนี่ยคือเอามาจากไหนกันบ้างคะเนี่ย
ใช่ อ๋อ ของเราเป็นของนำเข้า outlet ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะก็คือเป็นของนำเข้าจากเอาท์เลทญี่ปุ่นใช่ไหมทั้งหม่
ใช
ดเลยทั้งร้านเลย
ทั้งหมดเลยทั้งร้านค่ะใช่
อ๋อเรียกได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็นำเทรนด์เรื่องแฟชั่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่นี่แน่นอนไม่มีตกเทรนด์นะคะนี่เดี๋ยวต้องดูตรงนี้กระเป๋าเยอะมากเลยตรงนี้
ใช่ อันนี้ก็สร้อยคอ
อ๋อนี่ก็มีสร้อยคอ อ่ะมีอะไรมาแนะนำบ้างไหมคะนี่ในตู้เนี่ยของเยอะมากเลย
อ่าก็จะมีแว่นตานะคะ
ค่ะอันนี้เป็นแว่นตา อ๋อคือแว่นตาพวกนี้นี่ก็คือ มาจากแนวเลยทั้งหมดเลยคือสินค้าทั้งหมดเลยอย่างที่บอกไป่ใช่ไหมลองใส่ดูสิ
ค่ะ ใช
ได้ไหมผ่านไหม
ได้ได้ผ่านค่ะสวยมาก
<laughs> เออผ่านนะมีอย่างอื่นไหมมีนาฬิกาไหมอันไหนสวยๆบ้าง
ก็จะมีนาฬิกานะคะ
อ๋อ นี่ก็จะมีเป็นสายหนัง มีพงมีเพชรอะไรก็ว่าไปนะ
ใช
เอ่ อ มีต่างหู นะคะกำไลข้อมือ
กำไล ค่ะ
ทีนี้ใช่ไหมกำไลข้อมือใช่ไหม
ค่ะเป็นเซ็ตใช่
อ๋อ มีเป็นเซตเลยใส่เซต
ใช่ จะเป็นแบบอันเดียวก็มี
นี่สวยไหมคะ โอ้เรื่องนี้แบบว่ามาเป็นเซตเลยเนี่ยแพงไหมคะเนี่ย
อ๋อก็ไม่แพงค่ะราคาอยู่ที่กลางๆค่ะ
กลางๆนะอย่างอันนี้อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้เอ่อ
ก็ดีเหรอไปดูนี้แหละ
อ c เซสซอรี่เราอันนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวแล้วก็สิบเองแต่ว่าคุณได้ไปเซ็ตเลยนะเออก็ไม่ก็ไม่ไม่แพงนะเนี่ย
ค่ะใช่ มีหลายราคาด้วย
อ๋อเหรอคืออย่างสมมติอันนี้อันเดียว
ใช่ อันนี้อันเดียวก็จะอ่าสี่ร้อยเก้าสิบแต่อันเดียว
อ๋อแต่อันนี้เดียวแต่ว่าอันนี้มันเลิศเลอกว่าเพราะมันมีเพชรไงคุณผู้ชมดูสิเห็นไหม
<laughs>
เห็นไหมเลิศเลอนะคะนี่ มีพงมีเพชรมีพลอย เห็นไหมเออราคาก็ถือว่าซื้อได้นะเออ่ราคาซื้อได้ไม่แพงจนเกินไปนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
นี่ มีอะไรอีกไหมมีอะไรไหมข้างล่าง
ก็จะมีพวกเข็มขัดนะคะเข็มขัด
มีอะไรมาโชว์อีกไหมนี่เข็มขัด
เข็มขัดใช่แล้วก
เข็มขัดนะคะนี่โอ้มีพงมีเพชรนะทุกชิ้นนะคะเอาเป็นหัวกะโหลก
็ ใช่ ใช่แล้วก็จะมีพวกอ่าคาดผมด้วย ค่ะ
อันนี้ก็คือเข็มขัด
ใช่
อ๋อ
ถ้าถ้าคนละแนวไง
คือ อ๋อคือแบบว่าอันนี้แบบว่าเป็นหัวกะโหลกอันนี้เป็นไข่มุก
อ๋อ
คนละแนวคนละแนวจริงนะเออคนละเรื่องเลยนะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าสวยหวานใช่ไหมคะนี่เข็มขัดแล้วนี้อะไรคะ
ใช่ อันนี้คาดผม
นี่ค่ะผม
ใช่
อุ้ยต้องลอง อันนี้อันนี้ลองได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเคไหมคะ
สวยค่ะ
<laughs> ก็คือว่าสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยก็เหมาะกับสาวออฟฟิศเนาะคือคาดผมก็ได้ไปทำงานใส่ชุดมีเข็มคงเข็มขัดถือกระเป๋าสะพายไปอะไรอย่างงี้นะก็คือแถวนี้ออฟฟิศเยอะ
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมสาวออฟฟิศก็มาเยอะนะเออดีมากๆเลยนะคะนี่เก็บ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 
ใช่
มีกระเป๋าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่ามาร้านนี้แล้วเนี่ยคือครบสวยเลยเดินไปสวยเลย
ใช่
แล้วมีดีไซน์ตัวไหนชุดไหนที่แบบว่าขายดีๆไหมแบบว่าสวยๆเก๋ๆมาถึงคนต้องจับก่อนอะไรเงี้ยมีแนะนำไหมตัวไหน
ก็จะเป็นชุดชุดออกงาน
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
น่าจะ
อ๋อชุดนี้เหรออ่าช่วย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  ไม่ติดอ่ะ
อ๋อจะเป็นชุดแนวแนวนี้
อ่ะ ชุดนี้อ๋อประมาณนี้ชุดยาว
ใช่ ใช่
สีสันประมาณนี้อ๋อก็คือว่า
ใช่
ส่วนใหญ่คนก็ชอบประมาณนี้เนาะที่ร้านอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
ก็คือเป็นดูกรุยกรายกรีดกรายมากเลย
ใช่
นะคะอ๋ออะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ และที่ร้านนี่ตอนนี้นี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามา
โปรโมชั่นตอนนี้ที่ร้านก็จะมีอ่าสะสมยอดสามพันแล้วก็เราจะเปิดบัตร member ให้ลดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเอ่อบริษัทเรามีอ่า โปรโมชั่นอะไรเพิ่มก็จะส่งทางเอ่อ เอส เอ็ม เอส ส่งทางโทรศัพท์มือถืออะค่ะให้ลูกค้าบอกบอกลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่าถ้าได้เป็น
ค่ะ
member ของที่ร้านนี้แล้วเนี่ย มีโปรโมชั่นอะไรไม่พลาดแน่นอน
ใช
ส่งต่รงเลย
ใช่
ถึงโทรศัพท์เลยนะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ฝากร้านก็สักนิดนึงแล้วกันว่าร้านอยู่ตรงไหนยังไงเผื่อใครอยากจะมาช้อปปิ้งค่ะ
่ ได้ค่ะร้าน Somewhere in Paris นะคะอยู่เอ่อทาวน์อินทาวน์ค่ะสาขาเดอะซีนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เลยนะคะ ก็เข้ามาง่ายๆเลยอยู่ตรงนี้แหละค่ะ สามารถเดินเข้ามาเลือกซื้อสินค้าสวยๆงามๆ accessory ต่างๆนะคะกระโปรงกระเป๋านะมาที่นี่ที่เดียว พร้อมสวยเดินออกไปออกงานได้เลยเนอะโอเค
ใช
แต่ว่าวันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณรักมากๆเลยนะคะ
่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนานาค่ะ วันนี้หนูจะมาทำเมนูคุกกี้หรรษาค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีท็อปปิ้งตกแต่งหน้าต่างๆ น้ำเชื่อมช็อกโกแลต น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ วิปปิ้งครีม แล้วก็คุกกี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเรียงคุกกี้ใส่จานค่ะ ต่อไปราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตค่ะ ต่อไปราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ค่ะ ต่อไปใส่วิปปิ้งครีมค่ะ ต่อไปตกแต่งด้วยท็อปปิ้งหน้าต่างๆค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ครั้งหน้าน้องนานาจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ทานกันอีก ติดตามชมกันนะคะ วันนี้น้องนานาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมนูเด็ดเมนูเด็ดวันนี้นะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าในสัปดาห์หน้านะคะปาล์มค่ะจะพาคุณผู้ชมไปชิลชิมช็อปที่ไหนและน่าสนใจขนาดไหนนะคะ ต้องติดตามในรายการลาบเด็ดตามวันและเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง One Rescue ที วี เตือนภัยค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะปาล์มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ